สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆวันนี้ผมมีพระชินราชหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ แล้วก็พระชัยวัฒน์หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม โอเคเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับเราจะมาเริ่มตั้งแต่พระ ชินราชเลย ชินราชหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ สร้างขึ้นในปี19นะครับ ก็ ข้างหลังนะครับจะเขียนว่าวัดหนองสุ่ม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขีดอันนี้แป๊บหนึ่ง โอเค เนี่ยท่านเห็นไหม ข้างหลังเนี่ยจะเขียนว่าวัดหนองสุ่ม นะครับวัดหนองสุ่ม ใต้ฐานครับจะต่อโค้ด ยันนะแบบนี้ครับไม่ได้ต่อโค้ดดิเขาเรียกว่าปั๊มแบบ กิ่งนะครับเห็นไหม นะครับ เป็นพระหล่อฉีดนะครับเป็นหล่อสมัยใหม่ หล่อฉีดและหล่อเหวี่ยงนะครับเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับได้ยินไหม กิ่งจะดังเป็นพิเศษนะครับรุ่นนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะมาขยายใบหน้าให้ดูนะครับ เห็นไหมครับใบหน้า สวยเลยนะครับ เห็นไหมรายละเอียดเป็นไง เป็นพระหล่อสมัยใหม่แล้วครับรายละเอียดก็จะสวยเป็นธรรมดา นะครับ ตรงนี้เป็นกระไหล่ทองสวยๆเดิมๆเลยนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อจวนนะครับที่ไม่ใช่ ทำออกมาแล้วไม่ใช่รูปเหมือนหลวงพ่อจวนเนี่ยมีหลายรุ่นมากเลย มีพระ เขาเรียกอะไรมีพิมพ์หลวงพ่อเงินก็มีนะครับแล้วก็พระกิ่งพระเบญจ กิ่งเบญจนะครับอันนี้เป็นพระชัยวัฒน์รุ่นเบญจ นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ผิวเดิมๆเลยนะครับ สวยครับเนี่ย ตรงนี้จะเขียนว่าวัด หนองสุ่มนะครับ เป็นตัวหนังสือจมนะ แล้วก็ต่อโค้ด นะครับใต้ฐานจะไม่ได้อุดกิ่งนะครับ เนี่ยก็สวยครับเดี๋ยวผมมีหนังสือมาแต่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมอันนี้พระชินราชปี19แป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย หลวงพ่อจวนนะครับสร้างพระหลายรุ่นมากเลย เนี่ยสังกัจจายก็มีสังกัจจายก็ปี19นะครับมีทั้งตัวหนังสือจมและตัวหนังสือนูน ถ้าผมมีมาให้ชมเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบอัดคลิปเลยนะครับอันนี้เหรียญลูกเสือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมจะเปิด รุ่นเบญจาให้ดู รุ่นเบญจนี่เห็นไหมอันนี้เป็นพระกิ่งเบญจนะครับ นี่ไง อันนี้เป็นพระชัยวัฒน์รุ่นเบญจ จริงๆจะมีรุ่น อันนี้ด้วยนะครับ รูปหล่อรุ่น2พระปิดตา สุ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้พระบัวเข็มนะครับ เดี๋ยวถ้ามีจะมารีวิวให้ดูนะครับพระชุดแบบนี้ก็มี หลวงพ่อจวนเนี่ยมีหลายรุ่นมากเลยครับ มีหลายสิบรุ่นเลย อันนี้ปี18พระจันทร์ลอยนี่รูปหล่อรุ่นแรก แล้วก็จะมีพิมพ์หลวงพ่อเงินด้วยนะครับ อันนี้รูปหล่อรุ่นแรก อันนี้พิมพ์หลวงพ่อเงินปี17เอาไว้ถ้าผมมีนะ จะมาทำคลิปรีวิวให้ชมนะครับปิดตายันยุ่ง นะครับปี14นะครับ แล้วก็อันนี้ พระกิ่งอู่ทองครับฝั่งพลอย พลอยก็จะมีหลายสีมีสีเขียวสีชมพูสีน้ำเงินสีขาวสีแดงนะครับ อันนี้เป็นพวกแหนบแล้วโอเค ถ้าผมมีรุ่นไหนมาอีกผมจะมาทำคลิปรีวิวให้รับชมนะครับ ถ้าท่านไหนอยากได้หนังสือแบบนี้นะครับ ที่วัดหลวงพ่อจวนมีนะครับ ให้บูชาเนี่ย รู้สึกว่าจะเล่มละ 1,500 นะครับ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ